สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราทีม 3 นะคะ โดยจะมีหัวหน้าทีมก็คือ
สวัสดีครับ ผมต้อยครับ หัวหน้าทีม 3 ครับผม
สวัสดีค่ะ โอนะคะ ทีม 3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เล็กนะคะ ทีม3ค่ะ วันนี้เราก็มากับ Isuzu Highlander นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 ไฟหน้าแบบ LED นะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียม two-tone
ค่ะ เรามาดูในส่วนตัวรอบนอกของตัวรถนะคะ โอจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวล้อก่อนนะคะ ล้อจะเป็นขอบ17 นิ้ว ใช้ยางยี่ห้อ Bridgestone นะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวก็จะมีที่กระจกค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัว LDA นะคะ Highlander
ค่ะ เรารู้จักภายนอกกันแล้ว เราไปชมภายในกันเลยนะคะ กับพี่ต้อยหัวหน้าทีม 3 ของเราเองนะคะ ก๊อกก๊อกก๊อก เชิญค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้อย
ครับ นะครับเรามาดูภายในของตัว All New Isuzu D-Max Highlander เครื่อง 1.9 ปี 2022 กันนะครับ ภายในก็ดูสวยขึ้นดูหรูหราขึ้นครับผม มาพร้อมกับจอ 7 นิ้วครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมไร่ฉัตรดนัยนะคะ ที่นี่ที่ไหนคะ
สังคมครับผม
หน้าที่สังคมค่ะไปชมกันเลย
ครับอำเภอสังคมครับ
ไปเลย
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you.